พูดไม่เหมือนเดิม นะครับ ก็อาจารย์กิติพันธ์จริงๆทำงานกับผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ผมเองอาจจะแกอาจจะเห็นว่าผมเคย ทำงานในลักษณะการเมือง นะครับ เกี่ยวกับกรุงเทพมหานครมาอย่างต่อเนื่อง นะครับ ไม่ได้เป็นลงผู้ว่าหรืออะไร แต่ว่าลงพื้นที่ เยอะพอสมควรนะครับ ตั้งแต่สมัยรับราชการจนมาทำการเมือง แล้วก็ เป็นเด็กกรุงเทพ เป็นเด็กกรุงเทพเป็นเด็กสุขุมวิทนะครับไม่ใช่เด็กเมืองแดง เด็กสุขุมวิทที่เมื่อก่อนขี่จักรยานอยู่แถวนั้นนะครับ เรียนขับรถก็เรียนแถวนั้นเมื่อก่อนสุขุมวิทก็เป็นคลอง นะฮะเป็นคลองเป็นอะไร หลังๆนี่ก็กลายเป็นท่อระบายน้ำนะฮะ บ้านผมก็อยู่ที่เดิมเมื่อก่อนบ้านผมก็คลองหน้าบ้านนะครับ ก็เป็นอะไรที่ตามฮวงจุ้ยเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะฮะมีคลองอยู่หน้าบ้าน แต่ข้างหลังไม่มีภูเขาตอนนี้มีแล้วฮะเพราะมีคอนโดอายุคอนโดสูงกี่สิบชั้น3ตึกอยู่ข้างหลังบ้านผมนั้นหลังบ้านผมก็พิงตึกนะฮะคนในใครๆไปอยู่ตึกนั้นก็จะเห็นว่าผมทำอะไรตอนเช้าๆแล้วก็คลองก็ยังอยู่ครับแต่เป็นท่อระบายน้ำไปแล้วนะฮะแล้วตั้งแต่กทม ไปทำสถานี ระบายน้ำใหม่เพื่อว่า ให้ระบายน้ำเร็วขึ้นจากที่บ้านหน้าถนนหน้าบ้านน้ำไม่ท่วมน้ำก็เลยท่วมแล้วนะครับ2 ปีที่ผ่านมา มันก็เป็นอะไรที่ถึงจะอยู่บ้านมีรั้วก็ไม่ได้ปัญหาก็ไม่ได้แตกต่างกับคนที่อยู่ในแฟลตหรืออยู่ใน บ้าน อาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ย ผมเองไปมาหลายประเทศนะฮะจริงผมเป็น คุณพ่ออยู่กระทรวงต่างประเทศเป็นเพื่อนกับคุณพ่อท่านผู้ว่านี่แหละ นะฮะแล้วผมเองก็ได้มีโอกาสอยู่หลายเมืองนะครับเคยอยู่นิวยอร์กตั้งแต่เด็กแล้วตอนโตก็ไปเรียนที่นิวยอร์กอีก ถือเป็นมหานครของโลกเคยอยู่บัวโนสไอเรสคือเมืองใหญ่เมืองหลวงของอาร์เจนตินา แล้วก็ในช่วงที่ทำงานการเมืองตั้งแต่รับราชการนะครับอยู่กับท่านอาจารย์สนอคุณางกูลก็เดินทางติดตามท่านนายกพลเอกเปรมติณสูลานนท์สมัยนั้นไปต่างประเทศหลายเมือง และสมัยนายกทักษิณหรือนายกยิ่งลักษณ์เองก็ได้ไปหลายเมืองเหมือนกันก็ได้เห็นเมืองต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลง ไปตามระยะเวลาการเวลา แต่ผมไม่เคยเห็นเมืองไหนนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงที่วุ่นวายเท่ากรุงเทพมหานคร เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้มีการวางแผนเลย นะครับในนิวยอร์กเนี่ยถ้าเกิดท่านไปนิวยอร์กผมขออนุญาตยกตัวอย่างนิวยอร์กผมไปตั้งแต่อายุ6 เดือนคุณพ่อไปประจำสถานทูตที่นั่นจำอะไรไม่ได้มากหรอกแต่ก็จำได้ว่าพ่อก็เคยบอกว่าบ้านอยู่ตรงนี้สถานทูตอยู่ตรงนี้อะไรตรงนี้ ตอนที่ผมเป็นข้าราชการ ไป ทำงานแถวนั้น นะครับก็ยังเหมือนเดิม คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีตึกใหม่มากขึ้น นะครับแต่ตึกสูงที่เกิดขึ้นก็อยู่ภายใต้ข้อกำหนด ในการ สร้างเมือง นะครับแล้วก็ในการสร้างเมืองของเมืองเหล่านั้นเนี่ย เขาจะคิดเสมอว่าทำอย่างไร ให้คนที่ทำงานในอาคาร เหล่านั้นนะครับแน่นอนมันจะมีคอนโดคนรวยคนจน แต่ในพื้นที่โซนนิ่งต่างๆเนี่ยเขาก็จะวางแผนไว้ชัด นะครับว่า ในพื้นที่สมมติในพื้นที่นี้ มีคอนโดใหม่ขึ้นมีสำนักงานใหม่ขึ้นก็ต้องมี ที่อยู่อาศัยสำหรับคนที่ทำงาน ไม่ว่าในระดับใดอยู่ใกล้บ้าน หมายความว่าอยู่บ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานไม่เกิน 10-15 นาทีก็ควรจะทำงานได้หรือไม่ก็ใช้ขนส่งมวลชน ซึ่งไม่เป็น 20 บาทตลอดสายนะครับแต่ว่า ก็ทำนองนั้นแหละเพราะว่าจริงๆแล้วคุณสามารถเดินทางได้หมดนะครับเมืองเขาก็เติบโตไปในลักษณะที่ไปตามเส้นทางของขนส่งมวลชนบ้าง นะฮะแล้วก็ ในลักษณะของการที่มีการวางแผนล่วงหน้า เมืองอย่างกรุงเทพกลายเป็นเมืองที่ขยายออกไปเรื่อยๆ นะฮะ ถามว่าอเมริกาดีไหมจริงๆอเมริกาก็มีปัญหานะเมืองอย่างลอสแอนเจลิสก็เหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกรุงเทพพอมันมีที่เยอะมันก็ขยายออกไป แล้วก็มีปัญหาในการที่จะบริหารจัดการ ทั้งหมดเนี่ยที่ผมบอกมาเนี่ยก็คือทำให้เห็นว่าถ้าเกิดผมจะมีประสบการณ์อะไรเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้เห็นหลายเมืองแล้วก็ในช่วง ที่ผมไป หลงกลทำพรรคการเมืองใหม่กับอาจารย์สันติซึ่งจะมาพูดต่อไปนะครับ ในงานนะครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์สันติหลอกหรือเปล่านะครับแต่ผมได้เดินทั่วกรุงเทพอีกรอบหนึ่ง นะฮะในชีวิตผมเนี่ยได้เดินทางทั่วประเทศไทยเนี่ยประมาณ3รอบรอบแรกคือตอนรับราชการสภาพัฒน์ รอบที่2คือตอนที่ผมอยู่กับพลเอกชวลิตยงใจยุทธทำพรรคความหวังใหม่ นะครับแล้วก็ รอบที่3ก็ตอนที่อยู่กับนายกทักษิณจริงๆก็ได้ไปหลายจังหวัด นะฮะแต่ในกรุงเทพเนี่ยผมได้เดินหลายรอบและรอบสุดท้ายที่ได้เดินเนี่ยและได้เดินละเอียดก็คือเมื่อสักปีที่แล้วซึ่งหลายคนผมก็ได้มีโอกาสพบในแฟลตดินแดงด้วย สิ่งที่ผมเห็นข้อสังเกต2-3ข้อที่อาจจะเป็นอะไรที่ฝากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้ไปคิดและฝากท่านสสด้วย นะฮะก็คือว่า ผมมีความรู้สึกว่า กรุงเทพเปลี่ยนไปแต่เปลี่ยนไปในทางที่ ไม่เป็นประโยชน์กับคนกรุงเทพโดยรวม นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปในลักษณะที่ทำให้ เรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยแน่นอนเดี๋ยวผมจะพูดแต่ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำมันชัดเจนขึ้น